สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ไม่ต้องตกใจไปนะคะ ที่รายการญอหญิงศรีเรือน เปิดรายการด้วยบรรยากาศที่เปลี่ยนไป เชื่อได้ว่าหลังจากนี้ไปรายการญอหญิงศรีเรือน จะพัฒนารายการเพื่อเพิ่มเนื้อหาสาระให้คุณผู้ชมได้รับสาระความรู้กันมากมายเลยล่ะค่ะ ใกล้เข้าสู่ช่วงปลายฝนต้นหนาวกันแบบนี้ หลายๆคนคงมีการวางแผนท่องเที่ยวกันบ้างแล้วใช่ไหมล่ะคะ ว่าช่วงหน้าหนาวนี้เราจะไปพักผ่อนหย่อนใจกับครอบครัวหรือกวนเพื่อนๆที่ไหนกันบ้าง พูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวเมืองไทย บ้านเราก็มีที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายค่ะ โดยเฉพาะทะเล ซึ่งทะเลเมืองไทยของเราก็สวยติดอันดับเลยล่ะค่ะ วันนี้รายการ ญ หญิงศรีเรือน หยิบกลิ่นอายบรรยากาศท้องทะเลมาอยู่ในรายการ มาดูกันดีกว่าว่ากิจกรรมสำหรับแม่บ้านยุคใหม่ ที่รายการ ญ หญิงศรีเรือนนำมาฝากคุณผู้ชม ให้ได้สนุกและลองทำกันเป็นกิจกรรมยามว่างสำหรับแม่ศรีเรือนยุคใหม่ มีอะไรกันบ้างไปชมไฮไลท์กันดีกว่าค่ะ